สวัสดีชาวครีเอเตอร์นะครับผม สุผู้สุคนนะครับผม ทุกคนนะครับผม มื้อนี้นะครับก็สิมาเว้านะครับ เรื่องราวนะครับ ให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ ก็มีสาระกับบ่มีสาระปะปนกันไปนะครับพี่น้อง ก็คือกรณีนะครับ เฮานะครับ ไปเยี่ยมบ้านหมู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เฮาพยายามนะครับ ไปเบิ่งคลิปเพื่อนนะครับ คลิปเพื่อนให้จบนะครับผมเนาะ แล้วก็ค่อยติดตามนะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับผมเนาะ อย่างสร้างสรรค์นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาไปกดติดตามซื่อๆเด้อพี่น้อง บ่แม่นแล้วก็บ่คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าเป็นหยังครับ เพื่อนนะครับ หรือคนที่เฮาติดตามเขาจะบ่เห็นเฮานะครับพี่น้อง เขาจะบ่ได้ติดตามกลับนะครับ ให้เขาเห็นเฮานะครับ ให้เขาเห็นคอมเมนต์เฮานะครับ เขาก็จะติดตามกลับอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนคนนะครับ หลายๆคนนะครับ ที่เขาเฮ็ดกันนะครับ ว่าไปติดตามเป็นร้อยนะครับ แต่ว่าติดตามกลับมาแค่ 10 คนนะครับ ซึ่งก็มีผมหนึ่งในหั้นนะครับ ผมเคยไปติดตามแบบนั้นมานะครับพี่น้อง ผมไปติดตามมาแบบนั้นนะครับ ผมก็ผลลัพธ์ก็คือคนติดตามกลับมาบ่ถึง 10 คนนะครับพี่น้อง แต่ผมก็ได้เทคนิคดีๆมาแล้วนะครับผมเนาะ ผมเคยเบิ่งช่องหนึ่งมานะครับ เพิ่นก็แนะนำนะครับ ผมก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้ผลดีนะครับ 100% เลยครับพี่น้อง เขาติดตามมา 100% ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ผมมาแนะนำครีเอเตอร์มือใหม่หรือมือเก่านะครับ ผมที่กำลังทำนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่กำลังแต่ว่าจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ผมเนาะ เพิ่มยอดวิวนะครับ แต่กี้ผมก็ไปเฮ็ดยอดวิวผมก็หลายอยู่ครับ ตอนหลังๆมาผมขี้คร้านนะครับ ผมขี้คร้านตามตรงครับ ยอดวิวผมตกนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็กลับมาสูตรเก่านะครับ ก็คือเข้าไปบ้านเพื่อนนะครับ <coughs> เข้าไปบ้านเพื่อนนะครับ ประมาณนี้ นั้นเฮาก็เบิ่งคลิปนะครับ เบิ่งคลิปเพื่อนที่เขาโพสต์มื้อนี้นะครับ เบิ่งวันที่นำนะครับ แล้วก็เบิ่งให้จบนะครับ คอมเมนต์นะครับ กดไลค์คอมเมนต์นะครับ ถ้าคลิปเขามีสาระนะครับ คลิปมีสาระให้กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับเจ้าของนะครับผมเนาะ แล้วก็เจ้าของคลิปนำนะครับพี่น้อง เป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็จะกดแชร์เฮาคือกัน เฮาไปแชร์เขา เขาก็สิแชร์เฮาคือกันนะพี่น้อง เนี่ยครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง รับรองได้ผลนะครับ 100% นะครับผม 100% นะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะ ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ซึ่งที่ผมผ่านมาผมก็เฮ็ดนะครับ แต่หลังมาผมขี้คร้านแหน่นิดนึงนะครับผม <laughs> เพื่อความบ่ว่างนำนะครับผมเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีสาระดีๆเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ